เช้านี้ครับพี่น้องเราไปเที่ยวมาเลกันครับเนาะเราไปวันเดย์ทริป หรือว่าไปเช้าลบคำนั้นนะครับ ด้านนี้นะครับก็เปิด ที่7นะครับด้านที่วังประจันตรงนี้นะครับแล้วก็ปิดที่6เราไปแหล่ลบไม้ตันนะครับ เดี๋ยวตะเลนนะครับว่าเรา ได้ไปเที่ยวเที่ยวได้มั้งครับ นี่คือตีด้านนะครับ พารถยนต์ประเทืองนะครับต้องมา ติดต่อเอกสารนะครับตรงนี้ นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรา ไม่ผ่านรถนะครับเราสามารถไปจบได้ตรงนี้ครับ เราไปเที่ยวมาเลเนาะ ผ่านรถไปแต่ว่าตอนก่อนไปเราต้องกรอกเอกสารก่อนเนาะมันจะมีเอกสารให้กรอกนะครับ ทางประเทศไทยและกับภาษาอังกฤษ พารถไปส่งกันวันนี้ เราไปแต่นี่มั้งนี่วันนี้นี่
รวมลุยอโลสตา
เอาตา
ต้องเละแล้ว
นะเพราะว่าคือวันเดย์ทริปนะครับเราจะไปชาลบคำนี่ครับ จบปัดบอลแล้วไป เราไปกัน ครับลงเลยพี่น้องมาเลยนะครับมาเที่ยวไทยกัน คักๆเลยครับ พอเราจบฟังไทยแล้วครับต้องมาจบฟังมาเลยตรงนี้ครับที่วังเกลียนเปอร์ลิสนะครับ พร้อมแล้วเราก็ไปกันเลย ตรงนี้นะครับที่วังเกลียนเป็นจุดชมวิวนะครับสามารถขึ้นไปชมวิวนะครับเห็นฝั่งไทยและก็ฝั่งมาเลได้สวยงามเลยครับ เราแวะใส่มันก่อนครับ ทีนี้คือใส่มัน เราต้องใส่เองเนาะ จะไม่มีพนักงานมาใส่ให้เหมือนบ้านเราครับ แวะพักก่อนครับพี่น้อง
บินไปรอบนึงก่อน
เพราะว่าด้านหลัง นู้นนะครับพี่น้องจะแลดีนั่นคือเนินนมสาวครับ ถ้าเกิดเราจะแลชัดนี่เราต้องแลที่ไหนนะ
ไปดูที่จากฝั่งปะดัง
ฝั่งปะดังนะครับแต่ว่าด้านนี้เป็นด้านหลังครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะพาไปกินกาแฟก่อนตอนนี้ง่วง
กินกาแฟ
มา
ตอนนี้เราอยู่ที่กางงาเนาะ
อันนี้คือร้านชื่อว่างอปี มันก็แปลว่าสภากาแฟ
อ๋อ
ประมาณนั้น
เคเคครับกูปี
เคเค
เขาจำหน้า
กางงาคือกางงานะครับมันจะเป็นเมืองหลวงของจังหวัดปะลิต นะครับ
ร้านสวย
ร้านสวยบรรยากาศดีเลยครับ นี่เราอยู่ในเมืองกางงานะครับพี่น้องเราก็มาเบรกที่โกปีก่อนเนาะที่ร้านโงปีครับนี่โงปี นะครับแล้วก็ นี่คืออะไรนี่
อันนี้เป็นครัวซอง
นี่พี่น้องครับ
ครัวซองเขาเรียกเขาใช้ว่า chicken honey ก็คือเป็น ไก่ย่างกับซอสน้ำผึ้ง
ครัวซองนะครับครัวซองไก่เนาะง่ายๆนี่ครับพี่น้อง ฮาลาลครับพี่น้อง
100%
บิสมิลลาห์ครับ
มันจะมีกลิ่นน้ำผึ้งใช่ไหมหวานๆใช่ใช่
มันจะมีหวานๆด้วย
ใช่ใช่
นะครับอร่อยมากเลยนะครับ มาเดี๋ยวมาเลยครับพี่น้องต้องลองเลย
อันนี้ อันนี้ไม่เหมือนกันนะ ใส่
ร้านดีมากเลยนะครับแนะนำนะครับถ้าเกิดมาทางนี้นะครับพี่น้องแวะกินกาแฟที่นี้นะครับร้านโงปีนะครับแล้วต้นจะไม่ผิดหวังเลย พอกินเอ็มนะครับพี่น้องเราก็เดินทางกันต่อแล้ว นี่เป็นโรงพักนะครับในเมืองนี้นะครับยิ่งใหญ่อลังการนัด นี่เรามาแวะที่ห้าง
ใช่อามันเซ็นทรัลก็คือห้างใหญ่ของ อาร์สตา
ห้างใหญ่ของอาลาสตาเลยครับ
ก็เหมือนเซ็นทรัลบ้านเราแหละ
ไกลๆเซ็นทรัลหาดใหญ่แล้วบ้านเราเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ก็เดินเดินเวียนเวียน
มี H&M จากบรูไน
ครับตอนนี้เรา ถึง อาลอสตาแล้วนะครับ เราหาอะไรกินก่อนนะครับนี่ครับเรามากินอาหารอาหรับข้าวบิรยานีเนาะนะครับที่ร้านเชฟฟันกับพี่น้อง เชฟมา อยากเยอะเหนื่อย
กินหมดไหมวะหมดเนี่ย
กินหมด
แล้วก็บอยสั่งเคบับ ใช่
เรามานั่งแล้วครับเราก็ไม่เชื่อเลยเนาะ สั่งปรุงไปเลยที่มาบานี่ครับ จานเล็กมาเลยนี่จะเป็นถ้าเกิดบ้านเราก็เรียกว่า ข้าวมันบิรยานีเนาะแต่ว่ามันจะมีข้าวสองแบบก็คือนี่ข้าว
กับซะ
ข้าวกับซอ ข้าวมันดี
มันดี
นะครับก็จะมีเนื้อนะครับแล้วก็ไก่
ใช่อันนี้เป็นแพะเป็นแกะ
อ๋อเป็นแพะ
ใช่
อ๋อเป็นแพะแล้วก็ไก่นะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะครับแล้วก็เมนูนี้มันจะมีหลายชิ้นกับเนาะทั้งเคบับทั้งไก่ทั้งเนื้อนะครับแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายด้วยนะครับ
อันนี้สลัดฟาตุช
อันนี้เป็นสลัดครับพี่น้องรวมสลัดอะไร
ใช่มันจะเปรี้ยวๆหน่อย
ให้ความเปรี้ยว แล้วก็
เคบับเป็นแพะ
เคบับอันนี้ก็เคบับครับ มากินมาเลยพี่น้อง
ไม่ถึง
ถาดนี้ครับเนาะถาดนี้ประมาณ400 400 500ไว้เนาะถาดนี้ประมาณ100 บาทนะครับ คุ้มมากเลยครับ เราอยากช่วยเนาะแค่น่าจกเลย บิสมิลลาห์ครับ
อันนี้มันคือมะเขือเทศบด
เดี๋ยวมั้งครับ
ก็ใส่พริกอะไรเหมือนกัน
น้องเล็กครับเนื้อนี่มากเลย นี่มากเลยนะครับ
ไม่กล่าวเนาะ
ตัวนี้นะครับนี่ เคบับเนาะ เคบับนะครับ
เคเคบับอาหรับเลย
ต้องจุ่ม ดีบลี่
จริงๆมันจะมีฮัมมุส ฮัมมุส
อย่าบ้างเลย
เบอร์นอนนี้แล้ว ต้องก็ได้นะ
มาถึงนี่แล้ว
เปิดนะ
เราจะไป สดกาแฟกันก่อนสักแก้วเลยกา
เละรุมะ
เลยการรับเลือดเนาะ
เละรุมะ
ร้านดังนะครับตรงนี้อยู่แถวไหนนะ
อยู่ในลอสตาเหมือนกันข้างนอกนิดนึงครับชื่อร้านว่า
นะครับ
South
South
ครับ
ไปครับ
ร้านจะอยู่
นี่เราต้องขึ้นลิฟต์ไปครับ
กำลังลงอยู่กำลัง
ลงเลยครับคน คาราคาลุยเลย
ไม่ได้
สักแก้วก็รับเรือน
คุย
มาเท อาลอสตาเลยนะครับตรงเวใต้รูปกับเทมัสยิดนี้นะครับนี่นะครับเป็นมัสยิด เทสวยงามนะครับ ของอาลอสตาเลยครับตรงนี้
ไทยแลนด์
ฮะ
สตูล
สตูล
The near วังเคลียน
วังเกลียน
โอเค
โอเค
You
สตูลสตูล
You ever to สตูล
หลังจากนั้นนะครับเราก็ขับรถ เพื่อเดินทางเข้ารอบไทยนะครับให้ทันที่ฮอกประเทศไทยนะครับขาชายย้ายต่างๆนะครับ ขากาแฟขาข้าวนะครับเฉลี่ยคนละประมาณ500 บาทเองเนาะถือว่าเป็นทริปที่สนุกมากนะครับเราได้ไปชมบรรยากาศนะครับขับรถเล่นในประเทศเพื่อนบ้านได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับชีวิตผมว่ามันโคตรที่จะคุ้มครับก็ขับรถไทยเลยนะครับ แล้วพบกันในทริปต่อไปครับขอบคุณผู้ร่วมทริปทุกคนครับ